คลิปนี้ตามกล้วยมาตามล่าหาเมนูอร่อยสุดปังจากร้านเชนูอุดรมาถึงแล้วก็เดินดุ่มๆเข้าไปที่เคาน์เตอร์ขนมเลย เฮ้ยทุกคนมันเหลือถุงสุดท้ายพอดีเลย กับ Thousand Layer Toast หรือเมนูที่เรียกว่าปังพันชั้น
แน่นะว่าไม่ใช่ปังชา
อุ๊ย จะโดนปรับไหม กลับมาที่ปังพันชั้นของเราดีกว่า เพื่อความอร่อยกลับบ้านมาก็เข้าไมโครเวฟอุ่นสัก สามสิบวิก็พอ โอ้ยทุกคนอยากจะให้กลิ่นหอมทะลุออกนอกจอมันหอมมาก งานนี้ไม่เกรงใจแล้วนะ ขอจัดก่อนละกันนี่ก็ลอกออกมาเป็นชั้นๆแบบนี้เลย จริงๆ แล้วกินขนมปังเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะทุกคน แต่อยากจะแนะนำสิ่งนี้ dip นม อย่าลืมซื้อคู่กลับมาด้วยแต่อื้อหือนี่ติดแน่นไปหรือเปล่าเนี่ยจะได้กินไหมวันนี้ ปิดแน่นก็ดีแล้วยังจะบ่นอีกยายกล้วยอ่ะมาค่ะ เปิดได้แล้วทีนี้เราก็เอาขนมปังของเรา dip นมเข้าไปเลย แย่แล้วทุกคนมันหยุดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นในบ้านยังไม่ได้กินเลย จะซัดคนเดียวหมดก้อนไม่ได้นะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยกับไอซ์มาซาลาหรือชาเย็นอินเดียที่ต้องสั่งคู่กลับมาด้วยใครอยู่อุดรหรือแวะมาอุดรอยากกินครัวซองอร่อยๆก็ไปได้เลยที่เชนูเบเกอรี่จ้า